สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาอีกครั้งนะครับ สู่เว็บไซต์ myfincanvas dot com แล้วก็สำหรับคนที่ได้ลองวางแผนเข้าไปแล้วนะครับ ได้กรอกทั้งรายรับรายจ่าย แล้วก็สินทรัพย์และการลงทุนเข้าไปแล้วเนาะก็จะสามารถทำให้เราเห็นภาพการเงินคร่าวๆได้แล้วนะครับ แต่ว่าการที่เราจะรู้ว่าการเงินของเรานั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือเปล่าเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะยังมีคำถามอยู่นะครับ ว่าที่ปรึกษาทางการเงินเขาแนะนำให้เราอะวางแผนการเงินยังไง ผมก็จะมีรายละเอียดอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับว่า เวลาเราวางแผนการเงินเนาะเราก็จะมีเรโชทางการเงินนะครับ อัตราส่วนทางการเงินเนาะ เพื่อมาเป็นตัวชี้วัดว่าตอนนี้สถานการณ์ทางการเงินของเราอะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังเราควรที่จะปรับเรโชให้มันดีนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่ามันมีหกเรโชอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ผมก็คัดมาเฉพาะตัวที่เน้นๆนะครับ แต่ว่าจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเรโชสำหรับ ตาราง Financial Freedom ของเรานะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเราทำตัวนี้ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็แปลว่าเรามีอิสรภาพทางการเงินแบบ officially นะครับ นั่นแปลว่ารายรับที่ได้จาก Passive income ของเราเนี่ยเท่ากับรายจ่ายของเราในทั้งปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำให้ Passive income ของเราสามารถเลี้ยงตัวเราได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Financial Freedom Ratio นะครับ ส่วนข้างล่างตัวนี้นะครับ ถัดมาเขาเรียกว่า Survival Ratio นั่นแปลว่าสินทรัพย์ที่เป็นสภาพคล่องเนี่ยเราสามารถเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายรายเดือนของเราได้ประมาณกี่เดือนนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่าอยู่ที่ สาม เดือนกว่านะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ เราก็ตั้งไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับ นั่นแปลว่าการที่เรามีเงินที่สามารถดึงมาใช้ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยให้เหมาะกับค่าใช้จ่ายประมาณ สามถึงหก เดือนเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะครับ ถ้ามีน้อยเกินไปเนี่ยมันอาจจะ กระชั้นชิดมากเกินไปนะครับ อาจจะสั้นเกินไป ทำให้เกิดวิกฤตมาเรามีเวลาปรับตัวไม่ไม่พอนะครับ ส่วนถ้ามีมากเกินไปเนี่ยเราก็จะถือว่าการที่เรามีเงินอยู่ในจุดที่เราพร้อมดึงมาใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สร้าง Passive income นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ทำผลตอบแทนได้มากนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็อาจจะถูกเรียกว่า lazy money นะครับ โดยที่เราอ่ะก็ไม่อยากให้เงินของเราอ่ะนอนกองอยู่เฉยๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะสู้ค่าเงินเฟ้อไม่ได้นะครับ เราก็อาจจะอยากเอาไปลงทุนนะครับ แบ่งไปลงทุนในจุดที่ได้ผลตอบแทนที่เหมาะสมมากกว่านะครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นอัตราส่วน liquidity of wealth นะครับ นั่นก็คือ ใน wealth ของเราที่เรามีนะครับ มีสินทรัพย์ที่เป็น liquidity ประมาณเท่าไหร่นะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเรามี net worth สามล้านเนี่ย แต่ว่ามันเป็นมูลค่าของบ้านทั้งหมดอย่างเงี้ย พอเราต้องการที่จะใช้เงินมา เราก็ไม่มีเงินถอนออกมาใช้นะครับ ต้องขายบ้านทิ้งเพื่อที่จะได้มีเงินมาใช้นะครับ แล้วการขายบ้านก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย อัตราส่วน liquidity of wealth เนี่ย ก็มี ความสำคัญเหมือนกันนะครับ ว่า สินทรัพย์ที่เรามีเนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะ remark ไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ครับและอัตราส่วนถัดไปนะครับ ก็เป็นอัตราส่วน debt of asset นั่นก็คืออัตราส่วนที่จะบอกว่าใน asset ทั้งหมดของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีหนี้อยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถโฟกัสในเรื่องของการเคลียร์หนี้ได้นะครับ แล้วก็ในอนาคตเราก็อาจจะ ทำให้มันลดลงนะครับ พยายามเรียงเรียงไว้ไม่ให้มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นอัตราส่วน debt of income นะครับ นั่นก็คือ เรามีรายรับเข้ามาเนี่ยเราเอาไปจ่ายหนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งคำแนะนำก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ควรเกินนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ที่ตัวอย่างให้ดูมันก็จะอยู่ที่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อัตราส่วนถัดมาก็จะเป็น saving ratio นะครับ saving ratio ก็คือว่าเราก็ควรที่จะมีเงิน saving ในแต่ละเดือนเนาะ ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีเงินออมเอาไปลงทุนหรือว่าไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับ เราก็ลองมาดูว่า ปีแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่เข้าข่ายนะครับ แล้วถ้าเราทำเหมือนเดิมปีถัดไปเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลองเลื่อนดูเนาะ เราก็เห็นว่าหนี้เนี่ยเราก็จะถูกจ่ายลงมาละเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้า เนี่ยมันก็จะเขียวนะครับ วิธีการดูก็ไม่ยากนะครับ เราก็พยายามทำให้มันเขียวให้หมดนะครับ ถ้ามันยิ่งเขียวหมดเนี่ยก็แปลว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่านี้เราก็เห็นว่าเงินของเราเนี่ย มันอยู่นิ่งๆนะครับ มันเกิน หก เดือนไปแล้ว เราอยู่ได้ตั้ง สี่สิบสอง เดือนนะครับ มันก็อาจจะ ไม่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาไปลงทุนได้นะครับ ไปทำให้มันเติบโตได้นะ แต่ว่าเรามาวางให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ พอเลื่อนไปเรื่อยๆ ตอนใกล้เกษียณดูดิ นะครับ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ เราก็เห็นว่าเราก็มีเงินแหละอยู่ได้อีก สามร้อย กว่าเดือนนะครับ มันก็อาจจะเยอะเกินไปนะครับ เราควรที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นเนาะ รายละเอียดมันก็จะมีประมาณนี้นะ แต่ถ้าเรากลับมาเนาะว่า เฮ้ย เราปรับดีกว่า เราไม่อยากเอาเงินของเราไป อยู่ในเงินสดทั้งหมดนะครับ ผมแบ่งเป็นเงินสดสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบ นะครับ แล้วก็ซื้อทองสัก ยี่สิบ นะครับ แล้วผมก็ลองกด forecast ไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ratio มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็เห็นว่า ไอตัว ratio ของเราเนี่ย ปีแรกมันก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมกับเมื่อกี้นะที่เราได้ แสดงให้ดูไปนะครับ แต่เราลองมาดูปีถัดไปนะครับ เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ratio มันก็อาจจะ ดีขึ้นก็ได้ เพราะว่า กราฟเนี่ยมันเริ่ม มัน run อยู่นะครับ แต่กราฟมันก็จะเริ่มแบบไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ดูเหมือนแบบจะอยู่ได้ นานขึ้นนะครับ พอมัน เจนมาเรื่อยๆเนี่ย การเงินเราไม่ตกเลยนะครับ นั่นก็แปลว่าเรามีการเงินที่ค่อนข้างโอเคนะครับ อยู่ในจุดหนึ่งเราอาจจะมี Financial Freedom Score เนี่ยมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ เราก็เห็นว่าตอนนี้เรามีรายรับจากปันผลเนี่ยมากกว่ารายจ่ายของเราถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตัวอื่นก็ดูโอเคนะครับ แต่ว่า liquidity of wealth เนี่ยยังมีน้อยอยู่นะครับ เราอาจจะลองต้องลองไปปรับดูทีเนาะ แต่ว่า survival ratio ของเราเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่เนาะ ถ้าให้ผมอ่านอ่านตัวเลขเนี่ยผมก็จะบอกว่าเฮ้ยในวันหนึ่งที่เราแบบต้องการที่จะแบบขาย asset ของเราออกมาครับ เราก็จะมีเวลานะครับ เพราะว่า asset เราที่เรามีเนี่ย net worth อยู่ร้อยล้านเนาะ แต่พอเราต้องการที่จะ ขาย net worth ของเราเนี่ยออกมาใช้เป็นเงินเนี่ย เราก็จะมีแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถดึงออกมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่เราขอรอขาย asset อื่นๆอยู่เนี่ย เราก็จะอยู่ได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ก็ค่อนข้างนานอยู่ ไม่ได้ไม่ได้แย่เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะลองดูนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะอยู่ได้นานรอขายสินทรัพย์เราได้เนี่ย ผมมองว่าการที่ มี ratio ประมาณนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวก็ ก็ลองดูนะครับ ซึ่งรายละเอียดในเรื่องของการขายเนี่ย มันต้องไปดูทีเนาะว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าเราต้องการขายกองทุนอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะเป็นการที่เรา รอรอบนะครับ รอรอบกองทุนให้แบบ มันอยู่ในช่วงขาขึ้น แล้วเราก็ขายทำกำไรนะครับ ระหว่างนั้นเราก็อาจจะมีเงินสดเก็บไว้ใช้อยู่นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ อยู่ได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับ รอให้มันถึงไซเคิลของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาอัปเดตวิธีการอ่าน ratio ใน Financial Freedom Canvas นะครับ บนเว็บไซต์ myfincanvas dot com นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาถามได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ